เอ๊ะ กรดไหลย้อนของเราเนี่ยมันหายหรือยัง ลองเช็ค ห้า ข้อนี้นะครับผม ข้อที่หนึ่งคือแสบท้องหรือเปล่า ถ้าเราแสบท้องอยู่นะครับ แสดงว่าเอ้ยน้ำย่อยเนี่ยมันมาผิดเวลานะ เพราะว่าเวลาเราเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยน้ำย่อยจะออกมามั่วเวลา เพราะว่าสารอาหารมันไม่พอไง น้ำย่อยก็จะออกมาเยอะจนเราแสบท้องได้ ถ้าเราไม่ค่อยแสบท้องแล้ว แสดงว่ากรดไหลย้อนของท่านดีขึ้นแล้ว น้ำย่อยของท่านเนี่ยเริ่มมาเป็นเวลาแล้ว คราวนี้ท่านก็อาจจะไปกินอาหารดึกๆได้บ้างแล้วนะครับ หรือว่ากินผิดเวลาได้บ้าง กินเผ็ดได้บ้างแล้ว ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ ข้อที่สองที่ต้องเช็คก็คือว่าท่านกลืนอาหารเป็นยังไง เออ เวลาเราเป็นกรดไหลย้อนเราจะมีความตึงเครียดอยู่ใช่ไหม ไอ้ตรงระบบประสาทด้านหลัง วากัส nerve เนี่ยมันควบคุมการกลืนมันจะไม่ค่อยทำงานครับ ฉะนั้นแล้วเมื่อเราย่อยอาหารได้ดี กรดไหลย้อนดีขึ้นเนี่ยระบบประสาทเนี้ยจะกลับมาทำงานครับ จะทำให้เรากลืนอาหารได้ง่ายขึ้น ลมที่มันดันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะลดลงไปได้นะครับ ฉะนั้นถ้าเรากลืนได้ดี ลมไม่ดันไม่จุกคอแสดงว่ากรดไหลย้อนของท่านดีขึ้นแล้วนะครับผม ข้อที่สามที่เราสามารถเช็คได้ก็คือว่าน้ำหนัก เออ เวลาเราย่อยอาหารไม่ดีเป็นเวลานานใช่ไหม สารอาหารก็จะลดลง กล้ามเนื้อก็จะลดลงนะครับ เราจะดูแบบโทรมๆหน่อยอย่างนี้ใช่ไหม ปรากฏว่า อุ้ย เดี๋ยวนี้เราน้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ดูมีกำลังวังชาได้ดีนะ แสดงว่าท่านเริ่มย่อยได้ดีแล้ว สารอาหารค่อยๆเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เอ่อ แล้วก็ร่างกายเนี่ยก็จะเริ่มมีกำลังมากขึ้น เวลาไปทำอะไรเนี่ย เวลาใครชวนไปทำอะไร เราก็รู้สึกว่าอยากไปทำด้วย อยากไปออกกำลังกายด้วย ก็อย่าลืมนะ หายแล้วก็ไปออกกำลังกายนะครับ เราจะได้ เอ่อ มีความสุข เอ่อ ไม่เครียดเกินไป ทำให้เป็นกรดไหลย้อนยากขึ้นด้วย ถ้าท่านออกกำลังกายอยู่เสมอนะครับ ข้อที่สี่ก็คือว่า เฮ้ย ความวิตกกังวล กังวลเนี่ยมันจะเป็นไงบ้าง เออ เวลาเราย่อยอาหารไม่ดี มันจะเกิดความวิตกกังวลได้ค่อนข้างเยอะใช่ไหม ฉะนั้นเมื่อย่อยอาหารดีขึ้น ลำไส้ดีขึ้น ความวิตกกังวลก็จะลดลง มีสมาธิมากขึ้น อ่านหนังสือได้ยาวขึ้น อ่านเป็นหน้าๆก็สามารถอ่านได้ แบบนี้แสดงว่ากรดไหลย้อนของท่านดีขึ้นแล้วนะครับ สุดท้ายข้อที่ห้านะครับ ก็คือว่าใครก็ตามที่หน้าตาสดใสขึ้นแล้ว มีกล้ามเนื้อ ผมไม่ร่วงแล้ว แบบนี้แสดงว่าสารอาหารมันกลับมาแล้วนะครับ ใครที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าไม่กล้าส่องกระจกเลย รู้สึกมันโทรมๆอ่ะ ฉะนั้นถ้าน้ำหนักกลับมารู้สึกสดชื่นดี ผมไม่ร่วง เออ หน้าตาผ่องใสแสดงว่ากรดไหลย้อนของท่านดีขึ้นแล้ว ฉะนั้น ห้า ข้อนะ ไม่แสบท้อง กลืนง่าย น้ำหนักค่อยๆเพิ่มขึ้น ไม่วิตก หน้าตาผ่องใสขึ้น แสดงว่ากรดไหลย้อนหายแล้วนะครับ